สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับ Tree Triple M Cactus นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแนะนำต้นไม้ต้นกระบองเพชรครั้งที่สองของเรานะครับ ก็เป็น Astrophytum ตัวหนึ่งนะครับ ก็ไปติดตามชมกันครับว่ารายละเอียดของเขาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับเจ้าต้นที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Astrophytum Myriostigma นะครับ ก็มีชื่อเรียกตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปที่เวลาเราไปซื้อเราจะเรียกเขาว่าหมวกสังฆราชนะครับนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Myrio นะครับ ลักษณะรูปร่างก็จะเป็นแฉกนะครับ คล้ายกับดวงดาวเมื่อมองจาก top view หรือมองจากด้านบนนะครับ เป็นหัวกลมๆนะครับ โดยมีจำนวนแฉกตั้งแต่สามภูขึ้นไปนะครับ ยิ่งภูที่เป็นสามภูสี่ภูซึ่งหายากกว่าห้าภูเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่า สำหรับในภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นชนิดที่เราเรียกกันว่านูดัมนะครับ คือมีสีเขียวล้วนๆไม่มีลวดลายนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าดอกเนี่ยจะออกตรงกึ่งกลางหัวนะครับ หรือออกมีโอกาสที่จะออกตามแนวตุ่มที่สันพลูก็ได้นะครับ ส่วนการขยายพันธุ์ทำได้โดยการผสมเกสรข้ามต้นนะครับ เน้นว่าต้องข้ามต้นนะครับ ต้นเดียวกันผสมเกสรกันไม่ได้นะครับ เมื่อผสมเกสรแล้วติดฝักก็รอจนฝักสุกจึงนำเมล็ดกลับมาเพาะได้นะครับ สำหรับเจ้าพันธุ์นี้เนี่ยไม่ชอบน้ำเยอะนักนะครับ การให้น้ำก็ควรให้เมื่อดินแห้งนะครับ ตามที่ทั่วๆไปเขาบอกกันนั่นแหละครับนะครับ ก็ประมาณสัปดาห์ละครั้งครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับพันไม้ที่ Tree Triple M มีในสวนของเรานะครับ สวัสดีครับ